โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับแม็กครับ
ภูมิครับ
แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาปลูกผักกันครับ
ครับผม
เราจะปลูกอย่างพ่อครับผมครับ
อ่าเราจะปลูกกันอยู่สองอย่าง
นะครับผม ตัวแรกนะครับผมคะน้าครับ
อ่าอย่างที่สองนะครับผม กวางตุ้งเบบี้ครับ
โดยวิธีการปลูกผักของเรานะครับ ก็จะปลูกในแปลงผักที่เราได้ทำไว้นะครับ แปลงผักนี่จะเป็นการ เอาไม้มากั้นให้มันเป็นแปลงนะครับ เพื่อบ่ให้ดินมันไหลออกด้านข้าง เวลามีน้ำฝนหรือว่าหดน้ำไปนะครับ ทุกท่านสามารถทำได้ที่บ้านถ้าถ้าขี้เกียจขุดแปลงนะครับ อันนี้แค่ทำเป็นกรอบไว้แล้วก็เอาดินมาใส่ โดยปุ๋ยเออโดยที่ผมเขาปลูกเนี่ยจะปลูกเป็นอินทรีย์ทั้งหมดครับอย่าไปใช้สารเคมี ปุ๋ยที่ใช้ก็จะใช้เป็น ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักครับ ประโยชน์ของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มันจะมาทำให้ดินแข็งครับ ดินจะร่วนซุยอยู่ตลอดครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการพรวนดินยกร่องนะครับ เพื่อที่เตรียมพื้นที่ปลูกผักสองอย่างเรานะครับ
อันนี้คือ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือไส้เดือนครับ ก็เป็นสัตว์ที่มีทั่วไป แต่การที่แปลงผักที่มีไส้เดือนเนี่ย เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า <coughs> แปลงผักนั้นจะบ่ใช้สารเคมีครับ เพราะว่าไส้เดือนเองอ่ะจะอยู่กับสารเคมีบ่ได้ครับ ตอนนี้เราก็ได้โลพรวนดินแล้วก็ทำร่องสำหรับหว่านเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหว่านเมล็ดกันครับพี่
ทางผึกนี้เนาะก็จะเป็นกวางตุ้งเบบี้นะครับแล้วก็ทางผึกนี้ก็จะเป็นคะน้านะครับ โอเค
เดี๋ยวเราเนี่ยจะโรยเมล็ดเนี่ยไปตามร่องที่เราได้วางไว้เลยนะครับแล้วก็ไปทำกันเลยครับพี่
ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาเมล็ดลงแล้วกลบดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ต่อไปเราจะทำการรดน้ำนะครับผม ครับ แม็กแม็กเปิดน้ำกัน
ค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการปลูกผักแบบง่ายนะครับ บนแปลงที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ
ใช่
ครับ นอกไอการปลูกผักกินเองนะครับ นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยยังช่วยดีให้ดีต่อสุขภาพครับ เพราะว่าเราเนี่ยบ่ใช้สารเคมีเลยนะครับ สุดท้ายวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ ก็คือบ้านสวนพอเพียงนะครับ สวนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ใช่
อ่า อี พี หน้านะครับเราจะไปปลูกผักอะไรอย่างหรือว่าทำการเกษตรเกี่ยวกับอย่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ